สวัสดีค่ะ ทำไมกล้องโทรศัพท์มันเป็นอย่างนี้อะคะ ก็มันคือโทรศัพท์เนี่ย ไม่แน่ใจนะคะว่าเสียไป คือเราในระบบเครื่องหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ที่เป็นตัวเครื่องที่ต้องประกอบเป็นตัวเครื่องคือว่าเหมือน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับว่าก็เคย คือนั่งมอไซค์แล้วก็วิ่งแล้วมอไซค์แล้วก็หล่นลงบนถนนที่ประเภทที่ถนนแบบคอนกรีตเลยอะค่ะ ก็กระจายยับเยิน แต่ก็รู้สึกว่าซ่อม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือมันนานมาแล้วอะค่ะ ก็ลืมๆ ซ่อมมาตลอด ซ่อมมา คือมันก็อย่างนี้ค่ะ คือว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเสื่อมต้องพัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เสื่อมไม่พัง เขาจะขาย เขาจะมีโทรศัพท์ออกมาใหม่ๆ เอามาขายได้ไง จริงไหมอะฮะ เออ <coughs> ไม่ก็คือหมายถึงว่าคนคนหนึ่งใช้เหมือนกับ5 ปี 5-6 ปี ใช้มานาน 5-6 ปีได้เงี้ย สักวันมันก็ต้องเป็นเหมือนเริ่มปีที่ 7 ที่ 8 มันก็ต้องเริ่มพัง เริ่มเสื่อม เริ่มอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมองหาโทรศัพท์ใหม่แบบคือประเภทแบบคนที่ว่าไม่มีเงินจริงๆซื้อเครื่องแพงๆไม่ได้ ก็ต้องหาเครื่องใหม่ ไม่งั้นก็คือโทรศัพท์มันก็ขายไม่ออก จริงไหมอ่ะ ใช่ไหม โทรศัพท์มันก็ขายไม่ออกนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็เสียไปทุกสิ่งทุกอย่าง คือการเสียของโทรศัพท์บางทีมันก็ไม่ใช่อยู่ที่ตัวโทรศัพท์นะคะ ก็คือว่าคนละคนแบบใช้โทรศัพท์ไม่เป็น ถนอมโทรศัพท์ไม่เป็น อะไรอย่างนั้นด้วยนะคะ คือว่าใช้โทรศัพท์โดยที่ไม่ได้ระมัดระวังอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องบริษัท ยูนิซิตี้ นะคะ คือเพราะว่าด้วยความที่ตันได้งานแล้ว ก็ยังคงแบบกังวลนะคะ เพราะว่ากังวลเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านงานนี้ไหม เพราะว่า พอมีเงิน เพราะว่าบริษัท Unicity นะคะ ที่เคย เรียนมานะคะ เขาบอกว่าต้องมีการลงทุนนะคะ แต่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อย มีความเสี่ยงน้อย นั่นก็หมายถึงว่า อย่างแบบ เปรียบเทียบกันนะคะ ลงทุนความเสี่ยงน้อย อย่างเช่น มันก็ ไม่ต้องลง คือ น่าจะอยู่ประมาณสักประปรายเลยจริงๆประมาณสัก 70,000 70,000เงี้ย คือบางทีอะธุรกิจบางอย่างอะค่ะ ธุรกิจบางอย่างมันต้องลงทุนเยอะมาก แล้วยังมีอะไรต่อมีอะไรคือด้านเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าอะไรอย่างนี้การจดทะเบียนหรืออะไรแล้วแต่ ลงทุนทีเป็น10 ล้านอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คือบางบริษัทเขา ธุรกิจไง ธุรกิจส่วนตัว ลงทุนทีเป็น10 ล้าน 20 ล้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เสี่ยงมาก เสี่ยงต่อการที่ พบกับความล้มละลาย นะคะ กับธุรกิจล้มละลาย ธุรกิจขาด กำไร ธุรกิจเดินหน้าต่อไม่ได้ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ การทำธุรกิจ Unicity ก็มีจึง ถ้าเกิดว่า มีบานปลายจริงๆก็คือว่า ก็อยู่ที่อาจจะสุไม่เกินนั่นไม่เกินแสน แสนนะคะ แล้วก็จะอธิบายฟังว่า ทำไมถึงจะต้อง แต่บางคนที่คิดว่าการลงทุน Unicity มันไม่เกินแสน มันก็มาก มากเกินกว่าความสามารถของเขาที่จะ หาเงินมาลงทุนได้อยู่แล้ว คือว่า คือพวกบริษัท business owner นะคะ หรือว่า business owner อะไรพวกนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าทาง business owner อย่างนี้ หรือว่าประเภทที่ว่าเป็น ธุรกิจที่ เป็นการเชิญชวนคนอย่างนี้นะคะ มีหลายบริษัท หลายบริษัทมาก หลายบริษัท ชนิดที่ว่า ต้องผ่านสคบหรือว่าผ่านอย.หรือว่าผ่านมาตรฐานใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนคือว่า เหมือนกับว่าบางทีเขาก็ปล่อยออกมาเป็นแบบ เขาไม่ได้ดูอะไรมากค่ะ เขาไม่ได้ เขาก็บางทีก็มีแบบเถื่อนๆ บางทีก็มีแบบหลอกลวง บางทีก็มีแบบอะไรอย่างนี้เยอะ เยอะมาก นับเป็นขอเดาดูนะคะ เป็นหมื่นๆ เป็นหมื่นๆบริษัทในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทีนี้แต่ละบริษัทก็คือออกแบบแผนรายได้ เขาเรียกว่าแผนรายได้นะคะ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะคะ แผนรายได้ไม่เหมือนกัน การลงทุนไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าบริษัท แอมเวย์ กับบริษัท ยูนิซิตี้ ต่างกัน เพียงแต่ว่าเป็น Business Owner เหมือนกัน เป็นการเป็นชวนคนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต่างกันที่แผนรายได้นะคะ แล้วก็การลงทุน คือ Unicity เนี่ย สิ่งที่ต้องลงทุนนะคะ เท่าที่เคยเรียนมาก็คือมีค่าสมัคร ค่าสมัครเสีย ค่าที่ซื้อ น่าจะเป็นรวมของอุปโภคบริโภคทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ถ้าเรื่องสุขภาพก็คือพวกประมาณว่าอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริม แต่คือลงทุนการซื้ออาหารเสริมเนี่ย เขาบอกว่าลงทุนมาเพื่อที่จะมาทานเอง มาทานเองนะคะ ไม่ใช่คือหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นการที่ขายซื้อมาแล้วก็ไปขายขายขายตลอด ขายก็ได้ ขายถ้าใครมีความสามารถขายก็ได้นะคะ แต่ว่าขายก็ได้ แต่ก็คือว่า เป็นการที่ว่าซื้อมาเพื่อจะเอามาทานเองอ่ะ ก็จะดีกว่า เราได้สุขภาพเราด้วยนะคะ ก็มีลงทุนเขาจะบอกเลยจำนวนเงินที่ต้องลงทุนไปอย่างเช่นประมาณ 3,500 เนี่ย แล้วก็รวมทั้งหมด คืออาหารเสริมทั้งหมดที่หรือว่า อาจจะมีนอกเหนือ อาจจะมีแบบว่าเครื่องสำอางหรืออะไร อะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงคะ แต่ว่าที่เคยทำมาหรือว่าตันเคยทำมาอะไรเงี้ย ตอนนั้นจำได้นะคะว่าลงทุนเฉพาะอาหารเสริมเนี่ย 28,000 28,000 นะคะ ที่ลงทุนไปแล้วเขาก็บอกว่าลงทุนก็ไปทานเองนั่นแหละ ไปทานเองนะคะ แล้วค่อยมีการที่ว่ารักษายอดอะไรประมาณเนี้ย มีคำว่ารักษายอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องเรียนนะคะ มีค่าเรียนอย่างเช่นแบบเขามีให้เรียนฟรีก็มีเป็นศูนย์ ให้เรียนฟรีก็มี แล้วทีหลังเป็นการที่ว่าให้ซื้อบัตรในการที่ว่าเข้าไปเรียน ส่วนมากก็คือแบบว่าตามโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรับในการเหมือนการเรียนสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเรียนวันเสาร์อาทิตย์สัก2วันอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกเรียนจ่ายต้องจ่ายต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อาจจะประมาณ300อย่างเงี้ย วันแรก วันที่2อาจจะ700อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนนะคะ มีค่าเรียนด้วย แล้วก็มีค่าที่ไปรวมชุมนุมทั้งหมด รวมชุมนุมทั้งหมดในประมาณว่าต้องหาหอใหญ่ๆ หอที่ประมาณว่าคนเข้าไปอยู่ได้หลายหลายคนนะคะ หอที่เข้าไปอยู่ได้หลายคน ก็ต้องเสียนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นการที่ว่าประกาศหรือว่าเขาขึ้นพูดกันนะคะว่าคนนี้เขาเลื่อนตำแหน่งได้ตำแหน่งนี้มีป้ายโชว์ว่าเขาเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เขาได้เงินไปกี่บาทแล้ว เดือนละเท่าไหร่ได้เงินละเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นการที่ประมาณนั้นนะคะ งานอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามีงานนะคะตอนนี้มีงานอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน แล้วก็เสียเงินด้วยคือก็คือหมายถึงว่าแบ่งแยกออกไปนะคะแบ่งแยกออกไปในการเสียเงินก็คือเสียค่าสมัคร เสียค่าลงทุนในการซื้อของอุปโภคบริโภค แล้วก็เสียค่าเรียน ค่าเรียนในงานมันก็ถือว่าเรียน ก็ไม่ต้องแยกอีกทีนึงก็เสียค่างานเข้างานสี่อย่างที่เสียนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือตันก็พยายามในเรื่องแบบนี้ค่ะ คือต้องการที่จะแบบสะสมเงินให้ได้ สะสมเงินให้ได้แล้วก็พอคือสะสมเงินให้ได้ โดยที่ไม่เป็นหนี้สิน ต่อถ้าเป็นหนี้สินอยู่ก็เคลียร์ให้หมด โดยที่ใช้เงินสด ใช้เงินสดเลยนะคะ ใช้เงินสดไปเพื่อที่จะไปลงทุนอะไรแบบเป็นธุรกิจแบบนี้เลย เพราะว่าตันเรียนมารู้อยู่แล้ว เพราะถ้าทำสำเร็จเนี่ยคือได้ passive income มันคุ้มไงคะ มันคุ้ม คุณต้องเข้าใจคำว่ามันคุ้มค่า มันคุ้มค่ากับการที่เราลงทุน แล้วก็ค่าตอบแทนที่เราได้กลับมานะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วแต่ก็ยังเป็นกังวลยังเป็นห่วงอะไรหลาย ๆ อย่าง ด้วยการที่เมื่อไหร่เนาะแต่จะทำเงินได้ทุนได้เป็นก้อน เป็นทุนได้เป็นลงทุนแบบนี้ แล้วก็คือได้เรียนเรียนเรียนรู้นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะการเรียนรู้อะคือแม้กระทั่งคือเขาเรียนต้องเรียนทุกอย่าง ไม่งั้นคือว่าการคือเราอยู่ๆเราไปเขาจะต้องมีเทคนิคไงคะเทคนิคในการที่ไปชวนคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราก็เดินไปแล้วไปชวนแล้วเราจะได้เราถูกปฏิเสธแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนะคะ การแบบว่าเทคนิคอะไรที่เราจะชวนคนเพื่อที่จะมาร่วมธุรกิจมาเป็นในลูกทีม มันจะเรียกอะคุณเรียก upline downline หรือว่าจะเรียกที่ปรึกษา หรือว่าจะเรียกไป request คนมาหรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คือ เขาจะสอนตอนที่เรียนเนี่ยค่ะ ก็จะสอนเทคนิคนั่นเอง เพราะว่ามันก็ต้องมีอะค่ะว่าคนบางคนที่แบบชวนแล้วชวนอีกชวนใครชวนใครก็ไม่มีไม่มีใครจะกี่เดือนเข้าไปเลยระยะเวลาด้วยนะคะ กี่เดือนเข้าไปแล้ว2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน ก็ยังไม่มีใครมาร่วมอะไรคือเขาต้องมีค่ะสอนเทคนิคต้องมีน่ามีคือมีต้องมีแหละ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นคือพอเราชวนไม่ได้ก็คือบอกแล้วไงคะว่า คือตายกันหมด ภาษาเขานะคะ ตายเริ่มตายมาตั้งแต่ปลายทีม เริ่มตายมาตั้งแต่downline ชั้นล่างสุด เริ่มตายมาทีละชั้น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 แล้วก็ทีมนั้นมันก็หายหมดนะคะค่ะนั่นก็เนี่ยค่ะก็คือปัญหาใหญ่แล้วก็ไม่รู้เวลาอีกกี่เดือนกี่ปีนะคะ ที่จะแล้วก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนตันอยู่กับทีมพี่โรสนะคะ ทีมพี่โรสแล้วก็ทีนี้อยู่ๆตันก็ไปขอลาออก แต่เขาก็มีใบลาออกให้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ใบลาออก ใบย้ายทีม ใบย้ายทีม เขาบอกว่า แล้วเขาก็ให้นะคะ เขาก็ให้เราแบบย้ายทีมไป แล้วก็ปัญหาพอย้ายทีมเนี่ย คือไม่รู้แล้วว่าตัวตนตัวคนที่ตันต้องไปติดต่อที่ตันย้ายไปอยู่ทีมเขาเนี่ย ไปอยู่เคยไปเห็น เคยไปพูด เคยไปคุย เคยไปเห็นแม้กระทั่ง downline ของเขา เขาเคยพาเขาให้ ล้อมวง แล้วก็เขาก็ให้แบบให้เราออกความคิดเห็นสัมภาษณ์เราอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะก็คือ แต่ ปัญหาก็คือไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้ว เจ้าตัวอยู่ไหน แล้วก็รู้สึกว่าตันติดต่อไปทางศูนย์ที่จังหวัดตัวเอง จังหวัดชุมพร คือไม่มีแล้วจากที่เคยมีว่าเรียนฟรี เรียนชั้นป.1 ป.2 เรียนฟรี ตอนนี้ไม่มีแล้ว ซึ่งคราวนี้ก็เป็นการที่ว่า ไม่รู้จะเอาไงต่อไป อันนี้ก็คั่นไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปชวนนักร้องมาชวนคุณ นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พูดก่อนแล้วกันนะคะ ใครที่ ไม่เข้าใจ ตันเคยลงชื่อ Facebook ไว้ไหมอะ เหมือนว่าจะเคยลงนะคะ เคยลงเบอร์โทรไหมอะ ลงไม่ลงไม่ลงอะไรก็คือว่ายังไม่อยากจะแสดงอะไรมากมาย เพราะว่าก็คือไม่ค่อยรู้เหมือนกันอะ ที่ว่าไปเรียนไปรู้ไปเห็นเนี่ยก็คือแค่แบบ แค่ไม่ถึงอาจจะไม่ถึงแค่เสี้ยวเล็บ อาจจะไม่ถึงแค่เสี้ยวเล็บก็ได้ นะคะนั่นแหละ ก็ ถ้าไม่เข้าใจ มีอย่างเดียวแล้วกันนะคะ ก็คือย้อนกลับไปแล้วก็ไปฟังใหม่นะคะคลิปอะค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็มีได้เท่านั้นนะคะ โอเค ลบกับแมงวี ลบกับแมงวี แมงวีตอบอยู่นะทำไมโอเคค่ะเดี๋ยวไปคลิปต่อ